สภ.เมืองมหาสารคาม ถนนแจ้งสนิท มุ่งหน้าไปทางบลบือ ตรงข้ามบริเวณ โรงน้ำแข็งนะ ที่เดิมนะครับคุณผู้ชม จอดเต็มเลยนะส่วนมากจะเน้นกระบะ น่าจะมีกล้องส่องจับความเร็วด้วยนะลงเนินตรงนี้มาสภ.เมืองมหาสารคาม อาชีพตั้งด่าน เดี๋ยวดูนิดนึงครับ พอดีผ่านมาเจอ มีธุระเข้าเมืองสารคาม เห็นจอดเยอะเกินนู่นนะ มีบริการปรับที่จุดตรวจด้วยนะคุณผู้ชม เห็นคนลง เต็มเลยนะ น่าจะจับทุกอย่าง นี่ใส่มวยม่วง ปิดหน้าปิดตา นี่ เท่ไหมครับคุณผู้ชม คนนี้เป็นสเกาหน้า รุ่งเรืองเมืองมหาสารคาม ขยันตั้งขยันตรวจ จุดตรวจเมืองมหาสารคามกวดขันวินัยจราจร น่าจะจับทุกพรบนะเนี่ย นี่ฮะ บริการเต็มเลยฮะ ป่านงั้นวัดละพี่น้องเมื่อนี้เพียงปวดอ่ะ ถือใบสั่งคนละใบ นี่ ไล่รถออกแล้ว บริการประทับใจฮะ ทั้งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็มีนะแต่ แผ่นป้ายทะเบียนไม่มี ทำให้มันถูกกฎจราจรนะครับผู้ชมไม่ฉะนั้นแล้วพวกท่านจะเสียเงินเสียทอง รถคงรถคอกเสริมนงของแหนบไหม ตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนควบของรถท่านให้เรียบร้อยนะก่อนจะขึ้นนั่งหลังพวงมาลัย มิฉะนั้นแล้วเจอด่านจุดตรงจุดตรวจจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง เดี๋ยวนี้ด่านเยอะนะ ตั้งเกินความจำเป็นหรือไม่นะครับคุณผู้ชมเนี่ย ตรงนี้เป็นสภ.เมืองมหาสารคามตอนนี้เขาย้ายออกมาข้างนอกแล้ว ตรงถนนแจ้งสนิทนะ จุดเดิมนะครับนู่นนะยืนต่อแถวกันเข้าคิว จ่ายค่าปรับ ตรงนี้เป็นเขตเทศบาลหรือว่าเขต อบต.นะ ฝากถึง หน่วยงานนะครับตรวจสอบรายได้ด้วยนะครับอบต.มีเงินแบ่งส่วนแบ่งเข้าหรือไม่ท้องถิ่นท้องที่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในเขต เทศบาลหรือว่าเขต อบต.นะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเขตอบต.นะ นะ ตั้งเต็นท์ ตั้งเต็นท์มองเก้าพี่น้องมาทางคุณนะ หน้าบริษัท ปูนซีเมนต์เนี่ย เห็นไหม ยืนต่อแถวต่อคิวนะ เนี่ย ตรวจสอบรายได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ ท่านใดมีอำนาจเงินค่าปรับส่วนแบ่ง โปร่งใสตรวจสอบได้จริงหรือไม่นะฮะที่นี่เมืองมหาสารคาม ลงเนินมานี่เจอเลยนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ย น่าจะตั้งยาว ใกล้จะเที่ยงแล้ว ต่อแถวต่อคิวนู้นยาวเลยไหม รถจอดเต็มเลยนะ นู่นยาวนู่นเลย ไปแล้วมอเตอร์ไซค์ น่าจะให้ไปแล้วฮะนี่ฮะ นี่ ต่อแถวต่อคิว ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ฝากแชร์ต่อๆกันไปด้วยนะ ก่อนที่ท่านจะขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยตรวจสอบอุปกรณ์ส่วนควบให้เรียบร้อย มิฉะนั้นแล้วนี่ท่านจะได้มายืนต่อแถวต่อคิว จ่ายครับวงครับปรับข้างถนน คัดค้าน การตั้งโต๊ะปรับข้างถนนนะ ไม่สนับสนุนนะครับผมขอคัดค้าน นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่า จะโปร่งใสตรวจสอบได้หรือไม่อันนี้เราไม่รู้เราไม่ทราบนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะรณรงค์นะฮะ จริงๆการออกใบสั่งกฎหมายใหม่พรบใหม่ปรับเป็นพินัย คือไม่ต้องไม่จำเป็นนะต้องมาจ่ายค่าปงค่าปรับข้างถนนออกใบสั่งแล้วก็ ให้ ผู้ที่ถูกออกใบสั่งไปได้เลยนะฮะ จะไปเสียค่าปรับที่ไหนก็ได้ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่อง การปรับเป็นพินัยนะ อาจจะมีการลดแลกแจกแถมหรือไม่นะ ทางเจ้าหน้าที่จริงๆเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายต้องแนะนำประชาชนนะครับ เห็นถือเงินถือใบเสร็จนะ ตั้งโต๊ะปรับข้างถนน ดูเอานะครับสภ.เมืองมหาสารคาม เขตท้องที่เทศบาลอบตอบตอย่าลืมตรวจสอบรายได้นะส่วนแบ่ง เงินค่าปรับส่วนแบ่งต้องเข้าเทศบาลเข้าอบตด้วย จริงๆผมอยากให้ยกเลิกให้หมดเงินรางวัลค่าปรับส่วนแบ่ง ปรับเข้าหลวงให้หมดนะครับ ปรับเข้ารัฐเข้าหลวงให้หมดนะฮะ แล้วมีศาลจราจรนะ ถูกผิดไว้ว่ากันที่ศาลนะฮะดีกว่าจะมาตั้งโต๊ะปรับตรงข้างถนนแบบนี้นะ มีนอกเครื่องแบบมาด้วยนะ ตำรวจหญิงก็มีนะคุณผู้ชมนี่ฮะ นี่ตั้งเต็นท์บริการอย่างดีเลย เนี่ยต่อแถวต่อคิว แต่ครับปรับที่นี่ยาวไปนู้นนะฮะ สภาพการจราจรก็ไม่มีปัญหานะนี่ จราจรสภ.เมืองมหาสารคามนี่ หมวกม่วงก็ยังมีให้พบเห็นเหมือนเดิมเนี่ย นี่ใส่หมวกม่วงนายนี้ ปิดหน้าปิดตา นี่ครับ ชัดไหมฮะ แต่คนอื่นใส่แมส นี่คนที่หันหลังมาเนี่ย สารคามบ้านไข่พี่น้อง น่าจะตั้งเกือบทุกวันนะวันก่อนผมมาไม่เจอนะครับ วันนี้มาเจอนะเหมือนเดิมนะครับ บริการประทับใจ รถบัสข้างห้าง นี่ เริ่มไล่รถแล้ว เริ่มไล่รถแล้ว จากสองเลนบีบเหลือหนึ่งเลนนะฮะที่เดิม มันข้ามยาก อยู่ฝั่งนี้ ก็มาเตือนกันนะครับพี่น้อง ทุกทิศทั่วไทยไปทางไหนก็มีแต่ด่านตรวจจุดตรวจ ตั้งเกินความจำเป็นไหมนะฮะ ใส่หมวกกันน็อกก็เรียก อันนี้ไม่มีกระจก เนี่ยคนนี้ใส่หมวกม่วงเห็นไหมนะ แคปหน้าจอผมด้วยนะ ผู้ชมครับ ยืนบังไอ้สองนายแต่นายนี้เปิดหน้าเปิดตา คนที่เปิดหน้าเปิดตาขอชื่นชมนะ เวลาพูดจาสื่อสารกับประชาชนมันต้องให้ประชาชนเห็นหน้าด้วย ไม่ใช่ปิดหน้าปิดตา มันต้องโปร่งใสเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายนะ อย่าอายดิครับอย่ากลัว นะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอยากได้ค่าปรับจากประชาชนไม่ต้องอายนะครับ นี่สภ.เมืองมหาสารคาม น่าจะยาวนะเลยเที่ยงวันนั้นผมมาหนุนถึงบ่ายเลยนะอยู่ถึงบ่ายนะ มันอดที่จะสงสัยไม่ได้อะ การตั้ง มันตั้งตั้งบ่อยมากอะมี มีเพื่อนๆที่อยู่ในในเขตพื้นที่นี้ที่เขามาทำงานที่สารคาม บ่อยมากนะเห็นเขาบอกว่าก็ตั้งบ่อยมาก แต่วันก่อนนะผมมาไม่เจอ วันนี้มาเจอ ใช่ครับตั้งได้ทุกวันนะเกือบทุกวันก็ว่าได้ เนี่ย ระวังกันเอานะฮะ บรบือเลิกแล้วนะครับผ่านมาเมื่อสักครู่มีสองกล้องจับความเร็วที่บรบือฝั่ง ที่จะมุ่งหน้ามาสารคามนะ นี่โบกรถแล้ว เนี่ยเรียกรถดูชะลอ ดูป้ายการชำระภาษีนะ เนี่ยเหลือหนึ่งเลนนะครับ มาจากสารคามมุ่งหน้าบรบือ บีบเหลือหนึ่งเลน นี่ รถบรรทุกรถพ่วงแม่ลูก ป้ายอยู่ข้างหน้านี้สภ.เมืองมหาสารคามตอนนี้เขาย้ายออกมาข้างนอกแล้ว ผมอยู่คนละฝั่งกันนะ มาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ที่จริงออกใบสั่งแล้วแนะนำให้ประชาชนไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้มาตั้งโต๊ะให้ชำระค่าปรับข้างถนนแบบนี้ มันอดที่จะสงสัยไม่ได้นะ มันอดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าเป็นการสั่งทำยอดจะปรับหรือไม่นะครับนะ หรือไม่นะเป็นคำถามนะครับ จริงๆอ่ะถ้าโปร่งใสตรวจสอบได้จริงๆเนี่ยต้องออกใบสั่งเสร็จแล้ว ก็แนะนำให้ประชาชนเดินทางต่อได้เลยไม่ต้องลงจากรถหรอกครับ ไม่ต้องลงจากรถนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยขอดูใบอนุญาตขับขี่เนี่ย เออถ้าผิดข้อหาอะไรก็ว่ากันไปออกใบสั่งแล้วก็แนะนำก็ให้เดินทางต่อได้เลย ทำไมต้องให้ลงไปเดินแล้วก็ไปจ่ายค่าปงค่าปรับข้างถนนด้วยนะ ผมไม่เข้าใจเป็นนโยบายหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะ แล้วจะตรวจสอบเส้นทางการเงินแบบไหนอย่างไร แล้วถามว่าใบสั่งที่นำมาบังคับใช้เนี่ย ใบสั่งแบบเขียนมือหรือว่า อาจจะมีแบบ จดหมายน้องหมายน้อยติ๊กให้อีกคนหนึ่งจับอะไรประมาณนี้วอบอกกันทะเบียนนี้ทะเบียนนี้ พอได้ใบสั่งแล้วหรือว่ายังไม่ออกใบสั่งอาจจะไปจ่ายค่าปรับตรงนู้นด้านนู้นอย่างเงี้ยมัน มันตรวจสอบยากนะคุณผู้ชมนะเราก็ไม่รู้นะ โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการตรวจสอบยากนะนี่ ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมใส่หมวกกันน็อกคนซ้อนไม่ใส่ เดี๋ยวนี้ค่าปรับมันแพงนะค่าปรับแพง แพงมากนะไม่สวมใส่หมวกกันน็อกปรับแพงสองพันหนึ่งนะนะ ต้อง ต้องทำให้มันถูกกฎจราจรนะคุณผู้ชมนะ คือผมเห็นที่ไรผมก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นบลบือก็ดีสารคามก็ดีนะที่ผ่านมาไปพบเห็น มันบ่อยเกินนะเกินความจำเป็นนะ การที่จะตั้งได้ก็ต้องมีเหตุร้องขอมีเหตุจำเป็นว่าตรงจุดตรงจุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย มีสถิติเกิดอุบัติเหตุ และมีประชาชนในเขตพื้นที่ร้องขอให้มาตั้งไอ้อย่างนั้นผมว่าตามหลักแล้วมันต้องเป็นแบบนั้นนะ ทีนี้ไม่มีการร้องขอ หรือยังไงหรือว่ามีการร้องขอหรือแบบไหนอย่างไรไม่เข้าใจนะ เราเป็นประชาชนเราไม่ทราบผ่านมามาเจอกันนี่ก็เลย ลงนำ มาแจ้งเตือนอย่างเงี้ยให้คุณผู้ชม ช่วยกันหาคำตอบนะฮะ ถ้าจะขยันตั้งขยันตรวจกันแบบนี้ต้องมีศาสตร์จราจรได้แล้วนะ ต้องยกเลิกให้หมดเงินรางวัลค่าปรับส่วนแบ่งเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจก็มีเงินเดือนอยู่แล้วมีสวัสดิการ ครบทุกอย่างเริ่มติดยาวแล้วนู่นเห็นไหม รถเริ่มเยอะแล้วคุณผู้ชมนู่นนะ เริ่มชะลอแล้วต่อแถวต่อแนวกันมาแล้วนะ วันนั้นผมเจอมีมีตั้งกล้องในลงเนินนี่มาเห็นว่ามีตั้งกล้องด้วยนะ เนี่ย จุดเดิม เริ่มยาวแล้วครับ ฝากเตือนกันเอาไว้นะครับผู้ชม ที่นี่สารคาม พอดี จะมีธุระเข้าไปในเมืองสารคาม ป้ายอยู่ฝั่งทางโน้น ผมอยู่ฝั่งทางนี้นะ มันมีน้ำเลยไม่อยากจะข้ามนะใส่รองเท้ามาด้วย ตรงนี้มีน้ำนะ พอดีเป็นสเกาหน้านี่เห็นไหม ทุกอย่างนะป้ายพอทรงภาษีนะ เริ่มชะลอต่อแถวต่อแนวกันยาวแล้วครับผู้ชมนะสภ.เมืองมหาสารคามที่เก่าเวลาเดิม จุดเดิมนะครับที่เขามาชอบตั้งกันตรงนี้ วันนั้นผมมาก็เจอตรงนี้แหละ นานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถคอกนี่เห็นไหม ยาว คันนู้นจอดนานแล้วไม่ได้ไปนู่นหกล้อคันข้างหน้า ไม่รู้ว่าโดนเลยนะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ผ่านมาเจอสภ.เมืองมหาสารคามจุดตรวจ ที่เก่าเวลาเดิมวันนั้นผมเจออยู่ฝั่งขาเข้าฝั่งนี้ หน้าสภ.เลยที่เขาย้ายมาใหม่อะ นี่เรียกแล้วครับคันนี้ไม่น่ารอด อ่าไม่รอดแล้วครับ ดูก่อนดูก่อนอ่าเห็นไหม ใส่หมวกม่วงเห็นไหมเห็นเป็นหมวกม่วงไหม นี่เห็นไหมเห็นไหม นั่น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  อันหลังมาเนี่ย มีพบเห็นตามท้องถนน นะ โทรศัพท์ร้อนอีกแล้ว จะลงแช่น้ำอีกไหมเนี่ย เสียงเตือนอีกแล้ว เริ่มชะลอยาวแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเดินทางต่อนะครับฝากไว้นะครับ แจ้งเตือนกันสภ.เมืองมหาสารคามวันนี้น่าจะยาว ดูท่าทางแล้วน่าจะยาวแต่เที่ยงแล้วยังไม่เลิกเลย ยังไม่ได้ยอดหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เราไม่รู้นะ ที่เดิมตั้งเต็นท์ตรงนู้น ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงน้ำแข็ง กรเดชนะฮะ เอามาจากบลบือทะเลนี้ ตรงนี้จะตรงไปบลบือออกจากสารคาม ชี้แล้วฮะเนี่ย ใส่หมวกม่วงชัดเจนไหมฮะปิดหน้าปิดตาสวมแว่นตาดำ เอาให้ดูชัดๆท่านใดอยากจะได้ภาพสวยๆก็ซูมเอานะแคปเอานะ ซูมไม่ได้นะเครื่องร้อนแล้วโทรศัพท์ร้อน นี่ อ่าป้ายหลังไม่ติดอ่าไม่รอด นี่ครับคุณผู้ชม สเกาหน้า ใส่หมวกม่วงสวมแว่นตาดำ นี่ รุ่งเรืองเมืองมหาสารคามสังคมอุดมด่าน ต้องยกเลิกเงินรางวัลค่าปรับส่วนแบ่งให้หมด จัดตั้งให้มีศาลจราจร ทั่วประเทศทุกจังหวัดทุกอำเภอก็ได้หรือไม่ก็ให้ตำรวจจราจรไปขึ้นตรงกับผู้ว่าเงินค่าปงค่าปรับเข้าเขตเทศบาลให้หมด ไม่ต้องมีเงินรางวัลค่าปรับส่วนแบ่งเอามาพัฒนาประเทศชาติ เพื่อที่จะประเทศไทยจะได้เจริญรุ่งเรืองพัฒนานะฮะดีกว่านะครับ มีเงินรางวัลส่วนแบ่งให้ เป็นหน้าที่ของที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีเงินรางวัลค่าปรับส่วนแบ่งนะ ต้องยกเลิกให้หมดนะฮะนี่ ไม่น่ารอดนะมอเตอร์ไซค์ทางนู้น มา มีแต่คนบ้านๆในเขตพื้นที่ทั้งนั้นนะเนี่ย แคปหน้าจอนะครับคุณผู้ชมเนี้ย ซูมไม่ได้ร้อน โทรศัพท์ร้อนนี่ฮะ นี่เห็นไหมชัดไหมฮะ เก้าหน้า เริ่มชะลอจากนู่นเลย ยาวแล้วครับคุณผู้ชมนะ น่าจะอยู่ยาวนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเดินทางต่อนะครับเพราะว่ามีธุระในเมืองสารคาม เที่ยงแล้วไป ติดต่อราชการนิดหนึ่งนะฝากไว้นะครับระมัดระวังกันเอานะครับ ก่อนที่ท่านจะขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยเตือนอีกครั้ง ตรวจสอบใบขับคงใบขับขี่สำเนาสำเนารถอุปกรณ์ส่วนควบให้เรียบร้อย มิฉะนั้นแล้วท่านจะเสียเงินเสียทองนะ เก็บเงินใส่กระเป๋าเงินห้าร้อยสองร้อยสามร้อยยัดใส่กระเป๋าไว้ใช้จ่ายในยามเดินทางไม่จำเป็นต้องไปจ่ายค่าปรับที่นี่นะครับคุณผู้ชม ขอใบเสร็จแล้วก็ไปต่อได้เลยอ่าขอใบสั่งฮะ นะออกใบส่งใบสั่งถ้าเราผิดอะไรเราจะไปจ่ายตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาจ่ายค่าปงค่าปรับที่นี่นะครับ ฝากไว้ครับคุณผู้ชมครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านทุกคนผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ขอบคุณครับสวัสดีครับ